เอาอย่างสู่บ่ลงทุนจังเม็ดเด้อ
เอาไปอย่างก็วางสัตว์
น้ำซุปอียังใส่ถึงดิ่งอยู่
เอาน้ำซุปน้ำใส เขา
ซุปน้ำใสบ้านมึงดิมึงลงทุนได้แบบนี้แจ๊คกี้
เขา เขากันแล้วกันอีกกันแล้วกันอีกเพื่อสิใส่ติ่งหนึ่งปานนี้ปาคิโท ได้สิ
ฟ้าสัว
อันน้ำซุปแน่แท้
กูให้ร้อยหนึ่ง
เอาเม็ดตรงซิมไหนอืมเฮ็ดต่อไป
เนี่ย มีการซิมอีก
เอาบ่ซิมสิหูจักว้ายมาเสียบปากเสียบแม่แท้มาบุญปากกูแท้ได้ผัดกับเขาไอ้บอดโน
ฟ้าใส่น้ำเป้าไม่สูบ่ลงทุนให้เด้อสู
คัน
กูก็สร้างซื้อกินเนาะกูถามสูเนี่ย
คันเจ้าของบ่อยู่นี่กูจะใส่ใส่ยาหน้าอยู่เดี๋ยว
ฟ้าคือกล้าเฮ็ดขายว่ะ
เอาบ่กล้าเฮ็ดขายจะได้ใจเกินร้อยกินที่นี่หมดนะคะ แซ่บ
บ่ลงทุนอย่างไรกูเงิน
เอามาลงทุนต้มน้ำซุปจะมาก้อนหมดเลยน่ะ ให้เกี่ยวบ่คะ
ใครยังเอาโลด
เอา
ใครเจียวกับเจียว
เออ
กูเริ่มว่ามั่นใจแล้วสวย
แซ่บเสียแล้วไปยังไงเนี่ย
อีเจกี้จกตาคือสูน้ำซุปอีหยังเอา น้ำซุปอีหยังกูถามมึงเนี่ย
เอาน้ำซุปดิวบ่เห็นติ
ใส่เตียงเหล็กมานี่
เอาเขาต้มโอ้ยสัวจะได้พักเป็นน้ำซุปไหม
เจ๊กี้คือบ่ลงทุนตันโอ้กระดูกงัวกระดูกหมูนี่แม่
เอา กระดูกหมาตายโหงด้วยน่ะ
อีเป็ดเอ้ยมึงแต่มดแดงมาไตโหมันน่ะ
กระดูกหมาตายโหงขาข้างนี่น่ะ
มันหลายเอาน้ำมันน่ะนะ
มันบ่พูด
ไป มันยังบ่ฮ้อนยังเปล่าเฮ็ด
โอ้ยบ่ อย่าเถียงแม่ค่ะคันห้อนแล้วมันจะอมมันน้ำมัน บ่ห้อนเลยมันนั่งเถียง
ว่าแล้ว
ไป
มันยังบ่ฮ้อน
อย่าเถียงแม่ค่ะ
พระสัว
ไปนั่งอย่ามาแต่ง
สุกกาสึกสิแตกว่ะ
คันว่าน้ำมันบ่ห้อนกับมึงมาจุ่มโลกเมือง ยาว
พระนักเลงสินี่สู้
อ้าวพี่ตัว เออตู้ได้ไปยังว่าว่องไผ่เป็นว่องไผ่
ดีเนาะปีนี้มึงขายเข่า
เออ
มึงไม่
เปลี่ยนสละ
แจ๊กกี้
ฮะ
ปีนี้ดีเนาะ
ดีอยู่
มึงไปตัวท่าน
เออขายเขา
คอยหูอยู่ว่าเจ้าสิว่าหยัง
เจ้าสิว่าขอยขายหยัง
อย่าปาก มึงหาเรื่องสิ
คอยประทันได้เอ้ยบอด
มันฉลาดเด้อพวกน่ะ
เอาละ เอาหลายบ่เขา
มันขาย เอาเอาสักบาทละ
กินหลายกับยังหลายเนี่ย อันหัวหน้าเราบอกเขาหลายเจ้าเตีย
เดี๋ยวพ่อหน้าหัวหน้ามึงจอยเนาะ
เออ
ตัวจอยออกหน้าเตี๋ย หน้าบวมมาสั่น
เราไปตัดผมมาไหม
มึงจะปากเว้นแล้ว ไหนล่ะสแกนจ่ายย่อโคตร
สแกน จามจามไปได้สแกนเกี่ยวคนมาด้วยจาม เบิ้งความมาโอนแท้หรือโอนมาแท้
สลิปปั๊มบ้านมึงเตี๋ย
ไปเบิ้ง
ตัวรอ
เออรับดีเนาะ
แล้วมาตัวรอ อยู่ แม่จอดจากไหน
อย่ามาโกงสลิปเด้อ
ไปร้อยหนึ่ง
ขอขอบคุณหลายๆค่ะ
นะ กูจะให้ห้าร้อยแต่ว่าน้ำซุปมือน้ำเปล่ามา
ปรุงไม่ไม่ได้ติ
มึงเอาน้ำซุป
แซ่บ
น้ำซุปยังก่อนน้ำซุปยังก่อน
น้ำซุปกระดูกหมาตายหองขอบคุณหลายๆค่ะโอ้
น้ำซุปเฮียยังใส่ติ่งหลิงอยู่กูสวน
ย โอ้ยแซ่บแซ่บกันไปยังนี่
บ่ต้องไปเฮ็ดอันไปให้ซื้อน้ำมันดอกนี่มันน้ำมันกูให้บ่บ่ฮอดนั่นแหละแล้ว
เอา มันเห็นไหมมันไม่มีน้ำมันบอกแล้วมันไม่มี บอกแล้วอย่ามาเถียง
เอาช้อนช่อม
ซอสอันนี้
บาทสูร้อย ร้อยหนึ่งสู
เอาพี่น้ำปลาบ่
บ่
เสียบแล้วล่ะเสียบแล้วเสียบเขาแล้วไปยังดูดิ ขอบคุณหลายๆค่ะ